โบราณว่าดูตาปีหนุ่ยหน้าปากให้รู้ใจ มีความในมันยอมบอก ออกเกตปน สังเกตได้ในตอนนี้พี่สองคน ที่ป่าตนรวมทางมา เพื่องานจึงเรียกร้อง ตั้งสองนาย หอกให้พี่ก้าวมาใกล้น้อง จึงเรียกร้องทั้งสองนายให้พี่ก้ามาใกล้น้อง จะบอกพี่ทั้งสองในเรื่องนี้ ในตอนนี้ไงแตกจ้า บอกว่าพร้อมกายาพี่หนุ่ยหน้ามาเสียนั้น ตามต้องการนี้พิธี การวิวา พี่หนุ่ย ใช่ ผมถามพี่หนุ่ยกับพี่เท่งเนี่ยพี่หนุ่ยกับพี่เท่งโกรธผมจริงหรือเปล่า ใช่ว่าพี่หนุ่ยพูดเล่น โกรธจริง ไอ้ควรไม่โกรธแต่ได้แต่ว่า วี ไอ พี อะไร วี ไอ พี อะวิป คำว่า วี ไอ พี คือพิเศษ วี ไอ พี แปลกันนะจ๊ะ คำพูดนี้ของใครของอังกฤษ วี ไอ พี แปลอังกฤษ วี ก็ ไอ พี ใช่เห็นล่วงวีไตไอป้อม น้องวีบันเราไอ้ป้อมยังไงอย่างป้อมกับเปอร์แล้ว คนเหลืองกัน พี่นุ้ยโกรธผมเรื่องอะไร กูจะเฮ็ดแต่กูโกรธหนังมาจากปันเด ตอนนั้นมึงจำได้ไหมมึงกับกูเดินทางนะ ออกจากบ้านบอกว่ามึงกัน ที่ป้ากูมาหาการทำแต่ลงพ้นดูตายมึงไม่ใช่ทำไรเป็น ขุดดินไม่เป็นควันไม้ไม่เป็นทำงานก่อสร้างไม่เป็น ลงเรือไม่เป็นทำไม่เป็นรักจริง เพราะฉะนั้นในเมื่อมึงทำไรไม่เป็นกูก็จำเป็นที่จะต้องแยกทางกับมึงวันนี้ พอพี่นุ้ยโกรธผมเรื่องนี้แน่นอน แล้วพี่เท่ง แรงได้เท่งมึงถ้อยตะกุนแรงให้เจ็บเตียกว่าป้า เออได้ไอ้เท่งกูละ มึงแต่เตจริงแล้วมึงแต่งตัวดีเดียวเปล่าๆพูดดีเดียวเปล่าๆมึงนี่ดีแต่ปากไอ้กว่าป้า คนเหมือนมึงกบไม่ได้ มึงบอกว่ามึงป้ากูมาทำงานแต่ที่ชุดกูทำรกไว้นู่นหน่อยคนเหมือนมึงไอ้คนขี้คลาไอ้คนประเภทนี้ไอ้คนอุบาท ไอ้เถงโกรธนัดแล้วกันเจกับในวันของมัน กูตั้งแต่เกิดกูไม่เคยเห็นใครอุบาทแก่มันมึงเลย พี่เท่งโกรธผมเรื่องนี้กันเลย เพราะป้ามาทำงานกว่าเพี่ป้าไปตึงขุดบ่อกูลงโยในบ่อให้มึงจักขี้ดินขึ้นจากบ่อเพลงเรื่องบนหัวกู ตุงหลุดมือ ป้าไปตึงตั้งส่วนยางเปรียปลาเปรียปลาตรงรำที่ขอโทษพี่เท่งป้างก็หน้าแข็งกูให้ร้อยดำปลาหลุดมือโต้กู เพราะฉะนั้นวันนี้มึงกับกูจำเป็นอยู่เองไงเท่งหนุรัตต้องแยกทางกัน อ๋อพี่เท่งโกรธผมเรื่องนี้แน่นอนพี่เท่งครับ วันนี้ผมจะบอกกับพี่เท่งว่า ผมนี่เป็นใครผมจะบอกความจริง แสดงปล้นเราแล้วเด็งเดียน ปล้นเปลือกูตกแล้ววันก่อนใจกูไปการดิดเลย ก็คุยข้าวไปปอดเลย มึงเออก็พอลงจากรถรถเบ้ก็กูขึ้นรถเครื่อง มาอันตามกูไปไหนนะบ่าวกูไปบอกกุง ใจเย็นบอกปนั้นกันบอกว่ากูจนรักไม้รักบาทมันไอ้ตุกกูใจครับ ตามกูได้ใจเปล่ากูเบียเป็นแต่จริงตอมนี่กูพาไปอ้วนน้ำกัน อ๋ออันเบียเป้กว่าเออไปกันนั้นขึ้นรถผมวะรถเครื่องโดยสารเออ ไปตึงพลาด ขึ้นรถกู มึงขึ้นรถขึ้นรถ พอพากูขึ้นรถเตียนกัน ตามกูไปไหนกูบอกว่าไปบอกกุง ตามมาไปใจกูพาเบียร์ไปเบิกให้ลูกน้อง ให้ได้ใจพากูเบียร์เป็น มันทำไปทำมากัน พอไปเตะต่างเปรี้ยวตรงนั้นเล็กรถดู มาตึงเอาปืนมาจีเออมาตึงจีกูจีมึงเออ เล็กรถปรีดลงจากรถมาตึงจีกูแก่กลางงูบอกข้าวปรีด ปืนแหละแนวล่ามออก พอเจกูเตียนกูเห็นว่ามันเจไปนั่นกูจักก้องกลัวกันปลายเหลี่ยมชุบ เบ็ดเลยแนวปิงออก ชี้กันรักจ้องอยู่บงได้เดือน ซอยโจรกับเจ้าจับยับเหนื่อย ตำเรือเตียนวุ้นกันคนสามบาทเลยซอยเจอนำทันจุมาวุธขึ้นออก เมื่อไรพี่น้อยไอ้เจ้าอยากกว้างดาวฮอกเตงนี่แหม ไอ้ฮอกนักหน้าฮอกไอ้เปรตนี่ ห้ารูดซอยฮอกตึงวัน วันเคยรู้เองมั้งไอ้เจงซอยคุยตามรักทีเปลือกูวันก่อนเตงกูจะเจอผ้าต่างไปวันไม่พบ ห้าต่างไปวันเออ พี่หนุ่ยนี่เหรอกันเลย ซอยแกห้าต่างไปวันคือปันเดครัวเต็งเนี่ยวันก่อนซอยเขาคุณนอนรับอยู่ที่นี่เขาโผมาก้าวควัน เพราะว่านู่นหน่วยช่วยป้า ป้าป่วยไปให้โพทักพื้นที่โพอยู่บนวันเย็นนี้ตายแล้ว ทีนี้ปันเปลือกูตกใจเตือนกันปอดตกใจเตือนกับป้าป้าป่วยพื้นแต่ตามมาต่างไปวัน ตามตามที่ปอบกูก้าวไปใต้ตุ้นบ้านนั้นก้นตก ก้าวอยู่ใต้ตุ้นบ้านนั้นก็ตีนี่กัดเจียงเจ้าของบ้านก็นอนแรงอยู่แม่ตามหานผีแกป้าออกใจพ่อผีป้าน้องขึ้นวันออก กูดีใจแปรกูว่ากูได้ กูได้ป้าป้าไปให้ปูรักตีเดียน มึงดีใจเออ กูว่าป้าปล่อยโบเนี้ย ข้าพ่อว่าน้องแกป้าแต่ตอนได้ใจปีป้าน้องขึ้นวันพร้อมกัน ก็ทีนี้เขาแกป้ากันกูว่าร้อยแล้วกูคอยได้ต่างรู้เขาแกป้าหมดแล้วก็นอนกอดกันดูพอได้ใจเมียว่าปีจ๋าน้องให้ขึ้นวันแล้วพวกก็ว่าปีใครขึ้นวันแล้วเมียว่าก้ากันนั้นเราขึ้นพร้อมกันกูหลอกก็ทางหน้าทางเลยกูว่าเดียวตากูกัน ใช่คุยป้าป้าผมไปให้ผู้แล้ว ได้เลือดเจือเจงก็ขึ้นวันก็แก่เปลือยไปเพน อันแล้วแกปูไปเย็นอยู่อ้าว เมื่อไรพี่นุ้ย ออกเถงนี่ กูจอบเนี่ยเถงกับมึงกูจอบไปตายกูจอบแรง เทียมเกิดกูไม่เคยแต่ว่า นุกมันมึงเลยก้องมึงกว้างเป็นใจกูแรงอะไร แต่มึงกูจอบได้จะไม่ให้มึงจำได้ไหมแต่เราตอกไก่เป็ดกัน แค่น้อยแต่วัดอะไรวัดปู่ว่าอยู่ตรงไหนแต่ก็กว้างลูกนิมิต เราตอกไก่เป็ดกันแต่วัดอ๋อจำได้เออตอกไก่เป็ดกันกูจำได้แต่ว่าตอนกูไปตอกกูจำไม่ได้อันนี้ก็ตื่นนี่ก็เราตอกกันที่ในวัดปู่ว่าคืนแรกกูไปยี่สิบหน่วยพอคืนหลังกูเดินในคลองใช่ง่ายเลยไปตรงกูปอบหน่วยเต่าไก่เป็ดพอดีข้าวว่าคืนนี้กูต้องหนาแมน ก้าวปีดยี่นั้นก็มันไก่เป็ดเลย ไปตึงปอบไก่บาวันตอกกันกูป่าตุ้งหน่วยตุ้งปุ๋ยใช่ข้าวว่าใจไก่เป็ดเตนะไปตึงตอกบังเอิญในบาวันใช่มันก็ปอบปีนมากันออก ตอกกันกว่าป้าว่าควายทั้งวัดเลยฮะเหรอ เปรียเปรียพอกูตอกมันตอกพอกูตอกมันตอกเปรียพอมันป้างกูป้างเวียนไปเวียนมามาโยกันในลาดบ้านดอนนี่งง เรารุ่นหนังตอกบนรถเอออ๋อกูนึกแล้วนี่ กูนึกว่าเดินตอดตอกไม้หนังตอกไปรถมันตึงแม่กาคลานยองแยงยองแยงออกมาจากร้านร้านแกน้อยแกในวัดลงมาตึงไอ้เก็บตังกู ร้านแกในวัดเจอแกก็ใกล้ใกล้เพชรในวัดนั่นนี่ เล่นมึงวัดมาโยแกบ้านดอนแล้วแล้วใกล้ใกล้เพชรในวัดแล้วออกมาเพื่อเรา อ๋อกูหางานเดียวเออ เดี๋ยวก่อยฮอกเกินอ้าว ฮอกยากครั้นฮอกเพื่อให้เชื่อลำบากหรอก กูทิ้งแล้วเดี๋ยวกูหันใจฮอกลืมหนังฮอกบนรถลืม แต่จริงกูไปปลายปลายานี่แต่ใจกูขึ้นรถเปรี้ยอย่าผมเรียกรู้ทึกใจตึงอนุสาวรีย์แล้วแค่น้อยภูเก็ต หนังฮอกลืมเออฮอกไปฮอกมาหนังฮอกลืมไปตึงภูเก็ตแต่ชวนเบียร์นุกาไม่ก็กระเป๋ารถกลับมันไม่กลับเตียนตำปลือเตียนนะก็ตัดสินใจนึกขึ้นได้ว่าล้านเบาเป็นการรถควายอยู่ภูเก็ตคน กามันควักรถควายจากภูเก็ตลบมาทุราชเดี๋ยวที่พี่หนุ่ยใจเรา ภูเก็ตมันไม่มีรถควายไม่ใช่เหรอ แต่มึงแรงใจไอ้เถงเจือแล้วเนี่ย แม่มันมัดยอกแต่กูกว่าบ้าดิ กูเตรียมเกิดไม่เคยเห็นไงเคยแก่ขี้ออกไม่โน่นหน่อยกว่า แล้วออกจริงออกอีตาย ออกติดโลกไม่เดี๋ยวโลกกูไม่ละคนนึง แต่โลกก็ไม่เรียนพุทธไม่ใช่ไม่เรียนกูให้เรียนต่างเพนโลกก็ ให้เรียนเพนให้เรียนต่างเพน จิบเจ้คนข้าโรงเรียนปลองกันหมด คนรุดตองในเตียนไม่ได้หนุ่งเจยกูให้หนุ่งไปตุ้งแหมไป ไปโรงเรียนเออใจเชื่อกูกว่าไปจะดกไปถึงโรงเรียนครูว่าได้แอบรบมาบอกพอแล้วไปถึงโรงเรียนครูว่ายังไงใจแต่ถึงโรงเรียนน่ะมากกว่าจะเต็มลูกต่อนี่อ๋อ กูด่ามาเตียนมาโรงฮะ มาก็โตดกูก็โตดเป็นเออผมไม่รู้ว่าโลกตน มาแรงได้อ๋อกูลืมบอกมึงแล้วนะว่าน้องแม่กูคนรุดตองเจอมาอ้าว ไล่เรื่องจริงของไอ้ปี้นี่กว่าบ้า ผมจะบอกให้พี่เท่งรู้ว่าผมนี่เป็นใครมาจากไหน แล้วมึงเป็นใคร พี่เท่งรู้จักใครบ้างที่นครอโยธยา นครอโยธยาคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกษัตริย์เอ่อโกชิน ม่อมแมกปินวดี และราชโอรสกว่าใจเต็มนกอ่ะ ไอ้หนุ่น ใช่นี่เราเที่ยวป้ารางวัลที่หนึ่งอยู่แล้ว ใช่นี่ว่ากว่าใจเต็มนกรัดนี่เออกราบตะไว้บังคมไปจากเขาองค์ชัย สวัสดีพี่เท่งไหว้แต่หนุ่ยตะไว้บังคมนะกราบตะไว้ต่างแรมมาเยอะครับ ใช่แล้วบังไว้ใจคมอีกนึงเอาไว้ต่างแรมไปเลยดิ เหตุแม่มไว้หน้าป้าแขกไปเลย แล้วใจเกลียดแหละออกเราเรื่องเงินไม่พอนี่มาออกก็เป็นกว่าใจได้เรื่องเงินแหละ พี่เท่งกับพี่หนุ่ยคงจะไม่เชื่อคราวกระหม่อมเชื่อไปเจ้าค่ะ พี่เท่งเชื่อผมเชื่อกับ พี่หนุ่ยไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้ดู ไหนกระเป๋าเราอยู่ไหนพี่หนุ่ย เปล่านัวของอยู่ตรงนู้นต่างกล้องมึงก็กูไปได้นะ จริงก็ได้ถ่ายหนุ่ยกว่าป้า โอ้ เลยห้อมตาเอาแลบอกเรากันในดุมชาบออก แล่เรามันไม่ใจมาเด้อเออ มันไม่ใจคนเด้อ เลยห้อมนะกลิ่นพิษกันแล้วกายตัวต่ำปลายลุดใจออก ชัดจริง นี่คือองค์ชายใช่ ผมคือคว้าชัยเทพนุรัตน์จากนครอโยธยาจริงเลยหนุ่ย อีเกเด้ อีเกปลือจงเครื่องแหละ กูทิ้งแล้ววันก่อนน้อยหันแกที่ทุราชนี่แหละปีแล้ว กูจะเดินอยู่ในหันพี่ครับ พาผมไปส่งที่มหานครหน่อยวะ กูพาไปส่งยังไงเนี่ยผมเป็นคว้าชายกูเลี้ยงนุ่มจีนยัยไอ้ผมใช่กูตื้อว่าคว้าชายเลี้ยงนุ่มจีนแต่กูเธอกันติ่งได้ไงก็ขวด พาผมไปส่งที่ราชวังหน่อยกูพาไปตรงตึงกันแล้วพี่ได้โรงยีแก คุยตอบก็ตอบเลยแล้วแม่มันโย ตัดสินใจที่อันขึ้นรถนี่กู จอยเครียดแล้วกูจัดตรงติงแล้วนี่นี่ขึ้นรถจากไปโรทึกกันนนทวรีแล้ว กันนึกขึ้นได้ ว่าล้านเบากูเป็นก้ารถควายอยู่คนแล้วใจเดียว อ๋อก็เคลื่อนแล้วกูยันแม่มออก ไม่ปลื้อกูก็ออกเกินเดี๋ยวแล้วจำปลื้อนี่เหตุแม่เรืองออกกันลุย เปรตกันกว่าบ้าน นี่คือองค์ชายเทพนุรัตน์ใช่ ผมคือคว้าชายเทพนุรัตน์กับพี่เทงแน่นอนไอ้หนุ่ย ทีนี้พี่หนุ่ยกับพี่เทง คงจะสงสัยว่าด้วยเหตุผลอะไรที่ผมต้องเดินทางมาจากนครอโยธยาโดยเหตุผลไรพระเจ้าค่ะ คือเสด็จพ่อนั้นไม่อยากที่จะให้ผมเนี่ย ออกมานอกราชวังหรอกแต่ผมต้องหนีมา เพราะเสด็จพ่อบังคับให้ผมแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าดารา เธอเป็นคนที่สังคมจัดเอาละผมจะอยู่ในเครื่องอย่างนี้ไม่ได้หรอก อยู่ในเครื่องตรงไม่ได้เลยหน่อย อ๋อตนก็แต่งงานตอนนี้ใช่ปิดกับเราเลย ใช่นี่กูโยโย่ใครกูบังคับไว้โน่นหน่อยมึงต้องแต่งงานแต่กูไม่นี่เลยเหยียดผม กูนอนกล่าวอยู่บนเรือนนอนเลย ไม่นี่ไม่เตนี่ใช่ แต่ว่างนี้โดยเฉพาะตอนนี้ไม่เมียอยู่แล้ว ใช่เป็นไม้กู แต่เมียไปน้อยเลยตายแล้ว ใช่เครียดเมียจำตัวตายโอ่งไม่แต่งตัว ยกทรงยกเศษไม่เคยใจ เมียมึงเออเราเตือนก็มาใจ ก็พาไปปลงหม้อหยัดผม ไอ้ร้อยยกทรงก็พอดีเลยได้แต่จับมาจ้องหูอักไม่แม่นก็ไว้ใจเดยนุ่มไม่ใจเดยเออ ก็ปาบลงหม้อไอ้ยกจงไม่ใจแล้วญาติ ไอ้ร้อยหน้าอก หนังติ้มเครื่องทำกับข้าวอยู่ในครัวโลกป้านมมากินอยู่หน้าบ้าน แต่ไปไหนแล้วเมียมึงคนนั้นตายแต่แล้ว ใช้เอ็นตายนุ่มก้าวหล่ออ้อยก้าวหล่อรถตายพอนแหมม นุ่มอ้อยก้าวหล่อรถเด้อ ตายเลย กันที่มันแก้ไม่กันลังที่ตามมันโอ้ ยานกันบ่แต่หนุ่ย และไหนบอกว่าเมียพี่หนุ่ยทะเลาะกันอยู่วันก่อน อ่ะเออ เห็นว่าตายแล้ว ไอ้เจ๊ ปันนี้ตัดใจมึงไอ้กว้างหรือไม่กว้างนี่หยัดแหมเออ ใช่มึงไอ้กว้างไหมนี่ กูกว้างกันกว้างกันเจ้ยเจ้ยหยัดแหมเหลืองอกอย่างจริงก็กว้างเพ้อไปดัก อยากไอ้กว้างกัน แล้วทำไมฮอกตังไว้แล้วลาวแล้ว แล้วก็ฮอกอีตายนี่ฮอกตังโบ้นี่ ทีนี้พี่หนุ่ยกับพี่เท่งจะต้องเป็นผู้ติดตามผม พระเจ้าค่ะ การเป็นผู้ติดตามผมพี่หนุ่ยกับพี่เท่งจะต้องพูดคำราชาศัพท์ได้ ราชาศัพท์มึงผลได้หรือไม่หนุ่ย ไม่รู้กูใจเป็น ตามมาเลยควรได้พี่เท่งได้หรือได้ครับ เพราะเขากระหม่อมได้ศึกษาจากโทรทัศน์มั่งนั่งการ์ตูนมั่ง การ์ตูนไรการ์ตูนเล่มบาทนั่งชื่อการ์ตูนเนี่ยว่านั่งการ์ตูน ตามมาเลยหน่วยจงใช้คำไหนถ้าสมมติองค์ใจตานก้าว เสวยพระขยาหารอ๋อ องค์ใจ เหี่ยว ทรงพระบังคนเบา ให้ได้ก็ ทรงพระบังคนเบา ถ้าองค์ใจกี้ ทรงพระบังคนนัก อ๋อบังคนกันนี่นะเออ ถ้าเหี่ยวกับบังคนนี้หนึ่งอันนี้บังคนเบาเออบังได้แต่ปลาย แต่น้องต้องบังแต่ไม่ลูกหลางพ่อแต่ ถ้าองค์ใจนอนบรรทุม กินข้าวเสวย องค์ใจเดิน ราชดำเนิน องค์ใจวิ่ง ลุมพินี แล้วลุมพินีปลือเห็นเดินราชดำเนินหลักไม่ใจมวยกันแล้ว โยแต่เปรตนี่เป็น หมูตำปลือโรละ ถ้าสมมติว่า หัวก็อยากเรือปลาเจียน ตาประเดชปาก ประโอดควัน ประตุน เห็นของกูประไม่ตุนแล้ว ใช่ แม่จ้าเรากับตายอย่าทุบ ตายอย่าทุบเป็นควันฮักติดเตะเกี้ยไปขันกูล้มไม่ทันเลย นายอ้นเมียกูเวลาเตี้ยงกับกูจัดกูวันใหญ่กว่าถือก้อนจัดกูเหลา จัดกับจากเบื่อดีว่ากูเห็นกูลบปิดเลยโตโอ้ กูตีเปรียก็โตของน้อยปิด เราก็ดีตายเราเมียกูกับกู ใจเย็นรอบกันนกนี่ บางทีตีกันกูกับโลกเกี่ยวไหมโลกคอก้อยกองเต้า คอก้อยกองเต้าเออไก่รอบแปมกองเก้ากองก้อย เมียกูวันก่อนแปรจะผมเมียมึงเออแปรทีนี้มีโลกงามป่าเก้ากองก้อยตายปน เล่นว่านุ่มอ้อยก้าวหล่อรถตายเมียมึง โรใจกูว่างนี่ออกพิษโยกอย่างนั้น ไอ้ยอไม่ไม่กล้ามีจะตีแล้วกูเหลืองอกอกพิษไอ้ยก เดี๋ยวก่อนกูตั้งเตียดีอย่ามากูออกให้รำนักโบ้เราแกมานาวแกตายโอ่งกับเรื่องอกปกติ ไรไร รถใกล้เตียงเที่ยงเวียงบนรถ แล้วกูตำปรือโรเออโรกับอุบาทแต่ในหนังอยู่กับกูอ้าว งานรถใจกันแล้วนุกกูนี่ เตะแรงไรนี่กูเรื่องเตะกูเตะต่ำไรกูจับกังกอกให้กินกินหัวเมาตายกอกลุย ใจนุกกันนี่ตั้งเลยเนี่ยตรวจกังกอกมาด่ากูออกหลาใจควันในควันอ้าว แหม มันนอกตึงตรวจกังกอก ตามมาเลยได้จงใจตกไหน ปากพระโอษฐ์ควันพระต้น คอพระจ้อออกนะพระอุราเดือพระนาพี ฮะ ไอ้ไร เออ ไอ้ไร เอ องค์กาจาด จวมนาโนเลย องค์กาจาด